สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำเลื่อยยนต์ปาเตโลนะคะ CS2500 ค่ะ เป็นเลื่อยยนต์ขนาดเล็กน้ำหนักเบามากนะคะ เดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักตัวเครื่องเปล่าให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ แล้วจะประกอบบาโซ่และชั่งน้ำหนักกันอีกทีหนึ่งค่ะ ตัวเครื่องนะคะเปล่าๆนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 2.720 กิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราเริ่มประกอบบาโซ่เลยนะคะ เครื่องนี้นะคะ น้ำหนักเบานะคะ เล็กกระทัดรัดนะคะ สามารถสตาร์ทมือเดียวได้นะคะ ตัดมือเดียวได้นะคะ เหมาะมากนะคะ กับตัดแต่งกิ่งในที่สูงนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ บาโซ่ที่แถมไปนะคะ จะเป็นขนาด 11.5 นิ้วนะคะ บาเป็นบาหัวเฟืองค่ะ ส่วนโซ่นะคะ เป็นโซ่ตัดค่ะ บาโซ่เป็นของปาเตโลเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นกล่องนะคะที่เขาบรรจุตัวเลื่อยกับอุปกรณ์บาโซ่ทุกอย่างมานะคะ เล็กๆน่ารักนะคะ มีรายละเอียดที่กล่องนะคะ คลิปนะคะ ตอนสตาร์ทเครื่องทางร้านเคยทำลง YouTube ไปแล้วนะคะ ลูกค้าลองหาดูได้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะชั่งน้ำหนักตัวเครื่องตอนที่ใส่บาโซ่แล้วนะคะ น้ำหนักรวมนะคะอยู่ที่ 3.705 กิโลกรัมนะคะ ก็ยังถือว่าเบามากนะคะสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเลื่อยยนต์ขนาดเล็กนะคะ แต่แรงนะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวเครื่องกันค่ะ รูตรงนี้นะคะ จะเอาไว้ปรับจูนคาบูนะคะ ความแรงอยากแรงมากแรงน้อยลูกค้าปรับจูนได้เลยค่ะ ส่วนอีกด้านนะคะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นที่ปรับตั้งโซ่นะคะ หย่อนไปตึงไปนะคะ ก็ปรับได้เช่นกันค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะคะ เป็นปุ่มแบบนี้นะคะ ที่ยักน้ำมันนะคะ ตรงนี้ ด้านนี้จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันหล่อโซ่ค่ะ และโช้คนะคะ เครื่องนะคะ ดูแข็งแรงแน่นหนานะคะ น่าจะทนทานในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะลูกค้าส่วนมากสั่งซื้อไปนะคะ ชมว่าดีนะคะ ชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะตัวคาบูให้ลูกค้าดูนะคะ โอเคนะคะคาบูก็จะแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูในส่วนของอุปกรณ์ที่แถมมากับเครื่องนะคะ ก็จะมีกล่องใส่โซ่นะคะ ตะไบรับคมเลื่อย กระติกตวงน้ำมันนะคะหกเหลี่ยมบล็อกหัวเทียนนะคะ ไขควงแล้วก็ปลอกบาร์ค่ะ นี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้ในชุดเลยนะคะ ราคานะคะทั้งชุดทั้งหมดนี้นะคะ จ่ายเพียง 3,700 บาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรนะคะ หรือแอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ